ชีวประวัติพระกุลเชฏโฐ หลวงปู่จวน ตอน ออกบวชเป็นพระฝ่ายธรรมยุต ข้าพเจ้าได้มาบวชฝ่ายธรรมยุตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ พัทธสีมาวัดป่าสำราญนิเวศ ตำบลบ้านบุก อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านพระครูทัศนวิสุทธิ์ มหาดุสิตเทวิโร เป็นพระอุปัชฌายะ ท่านเป็นหลานท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้นำหลานคนนี้ไปอุปการะตั้งแต่เล็ก จนบวชเรียนที่วัดบรมนิวาส และเจริญรุ่งเรืองต่อมาในพระพุทธศาสนา ต่อมาได้เป็นเจ้าคณะอำเภออำนาจเจริญ พอได้รับแต่งตั้งให้เป็นอุปัชฌายะได้เพียงห้าวัน ก็มาอุปสมบทข้าพเจ้าเป็นนาคแรก นับว่าข้าพเจ้าเป็นนาคแรกที่สุดของท่าน ท่านจึงได้ตั้งฉายาให้ข้าพเจ้าว่า กุลเชฏโฐ แปลว่าพี่ชายคนใหญ่ที่สุดของหมู่ของพวกในวงตระกูลนี้ องค์ที่สองน้องชายคือ ท่านอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร แห่งวัดป่าแก้วบ้านชุมพล ซึ่งข้าพเจ้าได้ไปนั่งหัตถบาทอยู่ด้วย พระกรรมวาจาจารย์ของข้าพเจ้าคือ พระอาจารย์เกิดอธิมุตโต ท่านอาจารย์ได้สั่งกำชับให้ข้าพเจ้าท่องปาฏิโมกข์ให้ได้หมดภายในหนึ่งเดือน ทั้งสั่งให้ท่องเจ็ดตำนานให้ได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วย ข้าพเจ้าได้ใช้ความอุตสาหะพยายามตะเกียกตะกายอย่างเต็มที่เพื่อท่องปาฏิโมกข์และเจ็ดตำนานให้ได้ทันกำหนดภายในหนึ่งเดือนตามที่ท่านอาจารย์สั่ง การท่องส่วนใหญ่ใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติธรรมในตอนกลางวัน และเวลากลางคืนอันเป็นเวลาสงัด โดยใช้ตะเกียงกระป๋องนมไส้ได้จุดไฟ มีแสงสว่างริบหรี่พออ่านออกเห็นตัวหนังสือเท่านั้น ท่านให้น้ำมันก๊าซหนึ่งขวดแม่โขงบอกว่าให้ใช้เท่านี้แหละ ข้าพเจ้าก็จำกัดใช้เพียงแค่นั้นจริงๆ วันที่ท่านเริ่มสั่งให้ท่องนั้น คือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า บอกว่าครบหนึ่งเดือนคือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกให้มาสอบนะ ให้มาสวดให้ฟังนะ ข้าพเจ้าก็รีบเร่งท่องเป็นการใหญ่ภายในเวลาจำกัดหนึ่งเดือนนั้น พอถึงขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกท่านก็เรียกข้าพเจ้าให้ไปทดสอบ โดยให้ท่องให้ท่านฟัง ทั้งปาฏิโมกข์และเจตตำนาน ปรากฏว่าข้าพเจ้าสามารถสวดให้ท่านฟังได้อย่างคล่องแคล่ว แม้เจ็ดตำนานก็ได้ แม้ปาฏิโมกข์ก็ได้ ท่านจึงออกปากชมว่า แม้ผมไม่นึกเลยว่าจะท่องได้ถึงเพียงนี้ แต่ตัวผมเองก็ยังทำไม่ได้เร็วขนาดนี้เลย ผมพูดไปเช่นนั้นก็เพื่อลองเชิงดูต่างหาก ดังนั้นภายในเดือนที่สองนั่นเอง ข้าพเจ้าก็สามารถแสดงปาฏิโมกข์ได้อย่างเรียบร้อย โดยใช้เวลาสวดเพียง สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีเป็นอย่างช้า การแสดงปาฏิโมกข์นี้ข้าพเจ้าได้สวดตลอดมาตั้งแต่บวชพรรษาที่หนึ่งจนถึงพรรษาที่ยี่สิบจึงได้ลดละลงบ้าง ท่านพระอาจารย์เกิดอธิมุตโตท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในทางธุดงคปฏิบัติมากท่านสอนว่าพระบวชใหม่นี้ต้องเดินจงกรมมากๆนะนั่งมากๆนะนอนไม่ได้นะท่านกำชับอย่างเด็ดขาดและอย่าไปกินให้อิ่มนะ ข้าพเจ้าจึงพยายามปฏิบัติตามคำสอนของท่านอาจารย์ ตั้งใจทำความเพียรอย่างขมักเขม้นกล่าวคือเดินมากนั่งมากฉันน้อยบางวันก็ฉันบางวันก็ไม่ฉันสลับกันไป จนกระทั่งวันหนึ่งท่านพระอาจารย์คงเห็นว่าข้าพเจ้าชักจะซูบผอมเกินไปท่านจึงทักว่า พระบวชใหม่อย่าไปอดข้าวมากนักสิธาตุมันจะเสียธาตุมันจะพิการให้ฉันข้าวเสียบ้าง ท่านสั่งเช่นนั้นข้าพเจ้าจึงต้องผ่อนฉันอาหารบ้างพอให้ได้เยียวยาธาตุขันธ์ จำได้ว่าปีที่ข้าพเจ้าอุปสมบทนั้นเป็นปีที่มีการประชุมเพลิงท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลนั่นเอง